พี่น้องครับสุขสบายดีครับพี่น้อง วันนี้ ผมสิมาเปิดหน้าก้อนเห็ดขาวเนาะครับพี่น้องเนาะเปิดตั้งแต่เริ่มแรก ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าการปลูกเห็ดขาวหรือทำเห็ดขาวเนี่ยเขาเปิดหน้าเห็ดขาวกันแบบใดเนาะครับพี่น้อง เบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องอันจุกประหยัดอันนี้คือจุกประหยัดเนาะครับเนาะที่ มือผมชี้ให้เบิ่งนี่คือจุกประหยัดเราต้องดึงออกก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ ดึงออกเลยครับมือดันไว้เนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ดันออกจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ดันออกครับนี่ดันออกจังซี่ นี่แล้วเราก็เคลียร์เม็ดข้าวฟ่างอยู่ข้างในออกเนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่เม็ดข้าวฟ่างอันนี้เป็นขั้นตอนแรกก็คือดึงจุกประหยัดออกจังซี่ครับเห็นบ่ครับขั้นที่สองเราก็เคลียร์เม็ดข้าวฟ่างออกเดี๋ยวผมจะฉีด พ่นแอลกอฮอล์ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ใส่ปลายซ้อนนะครับพี่น้องสังเกตเบิ่งครับ ผมจะเคลียร์ออกได้ลักษณะนี้นะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ปลายซ้อนผมจะเคลียร์เข้าไปนะนี่ งัดออกมาซื่อๆครับพี่น้อง เพราะว่า เห็ดขาวเนี่ยผมจะเคลียร์ง่ายนะครับเพียงแต่เขาเคลียร์เม็ดข้าวฟ่างออกจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ คือเสร็จแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องเห็นบ่นี่ที่ผมเคลียร์แล้วนะคือเป็นแบบนี้ครับ จะเห็นเป็นขี้เลื่อยและหัวเชื้อเพิ่นขาวๆนะครับพี่น้อง จะเฮ็ดบ่ให้เบิ่งอีกจักก้อนหนึงครับพี่น้อง ให้เบิ่งอีกจักก้อนหนึงเนาะครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเห็นบ่นี่ก้อนที่สองก็คือกันนะครับพี่น้องยัดเข้าไปแล้วครับปลายซ้อนนะครับพี่น้องงัดออกมาซื่อๆครับพี่น้องเห็นบ่นี่ถ้าหาเบิ่งว่า เม็ดข้าวฟ่างอยู่ข้างในบ่สะอาดก็เคลียร์ให้มันสะอาดนะครับเนาะ บอกไว้ก่อนเนาะครับเนาะฟาร์มผมเฮ็ดแบบนี้หรือทำแบบนี้เนาะครับพี่น้อง บางฟาร์มเพิ่นจะบ่ทำแบบนี้ได้ครับพี่น้องบางฟาร์มเพิ่นจะ เขาเรียกว่าดึงถุงออกเลยล่ะหักก้อน หักอัน เขาเรียกว่า เม็ดข้าวฟ่างออกหรือหัวเชื้อออกเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะผมจะวางซ้อนแล้วก่อนอันนี้ขั้นตอนต่อไปเด้อครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมจะเฮ็ดให้เบิ่งรวดลับขั้นตอนเลยครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ดึงออกครับพี่น้องเห็นบ่ครับข้อขวดอยู่ข้างในนี่ครับดึงออกจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องข้อขวดดึงออกเลยครับพี่น้องดึงออกจังซี่ปล่อยไว้จังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ดึงออกจังซี่ครับพี่น้อง ปล่อยออกจังซี่ครับพี่น้องอันนี้ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปเนาะครับเนาะขั้นตอนต่อไปก็คือการตีปากถุงออกจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ตีปากถุงออกจังซี่ครับพี่น้องเพื่อว่าหยังเพื่อว่าให้เพิ่นได้รับลมอากาศเข้าได้ครับพี่น้อง ลมอากาศสิได้เข้าและเห็ดเพิ่นก็สิออกได้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นได้ลักษณะนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ และขั้นตอนต่อไปผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งเห็ดเพิ่นออกบ่ได้ครับพี่น้องเห็นบ่ข้างหลังผมนี่ผมถ่ายทำ ผมเฮ็ดมาให้เรียบร้อยเบิ่งหรือว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสังเกตเบิ่งข้างหลังนี่ครับพี่น้อง เห็ดออกเบิดได้ครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ครับนี่ นี่คือการที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งก็คือการ ตีปากถุงผมจะให้พี่น้องมาเบิ่งเห็ดที่ผมออกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะเฮาตีปากถุงเพื่อว่า จะให้ลม เพิ่นเข้าได้ครับพี่น้องลมหรืออากาศเข้าเห็นบ่ครับพี่น้อง เห็ดเพิ่นจะออกในลักษณะนี้นะครับพี่น้องเป็นตุ่มเป็นตอจังซี่ อันนี้คือเห็ดออกได้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นดีบ่ครับ ในลักษณะนี้ครับบ่เห็นดีผมจะแยกมาเบิ่งฝั่งนี้ครับพี่น้องเพราะว่าฝั่งนี้ผมก็เฮ็ดคือกันได้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ เห็ดที่ออกเห็นบ่ครับพี่น้องจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ตุ่มจังซี่ครับ ออกเบิดคู่ก้อนคู่หยังหลายๆครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็อยากมื้อนี้ก็อยากมาแนะนำการเปิดหน้าก้อนเห็ดขาวซื่อๆเนาะครับพี่น้องขั้นตอนที่ท้ายก็คือตัดปากถุงออกเด้อครับพี่น้องจะใส่คัตเตอร์นะครับผมบ่ได้เอาคัตเตอร์ลงมาเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็จะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นแนวทางครับ พี่น้องจะใส่คัตเตอร์เนาะครับเนาะคัตเตอร์กัด ตัดเนาะครับพี่น้องเนาะตัดก็คือการ ตัดปากออกซื่อๆครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับเนาะอันนี้บ่ได้ใส่คัตเตอร์นะครับเนาะผมจะใส่มือจีกก็ได้ครับพี่น้องจีเข้าไปในนะครับพี่น้องคมไว้เฉยๆครับแล้วก็รอบหมุนออกข้างนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องดึงออกจังซี่แต่ว่าตามที่จริงเนี่ยต้องใส่คัตเตอร์เนาะครับเนาะผมบ่ได้เอาคัตเตอร์ลงมาครับพี่น้องไม่ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อๆทำแบบนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ เพราะว่าผมเคยทำแหละผมก็ทำง่ายเห็นบ่ครับ เห็ดเพิ่นจะเป็นออกในลักษณะแบบนี้เด้อครับพี่น้องเห็นบ่นี่เป็นตุ่มเป็นตอจังซี่ครับพี่น้องอันนี้คือกันครับอันนี้เห็ดขาวที่ออกแล้วเด้อครับพี่น้อง ถ้าว่าเฮาตัดปากจังซี่แล้วนี่ เฮาเอาผ้ายางลงแล้วควบคุมอุณหภูมิแล้วเพิ่นจะออกเลยเด้อครับพี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกเป็นตัวอย่างอีกจักเขาเรียกว่าอีกจักหน่อยครับพี่น้องเพื่อว่าพี่น้องจะได้เห็น ชัดๆเนาะครับเนาะว่าผมทำกันแบบใดผมบ่ใส่มีดผมก็เฮ็ดได้เนาะครับเนาะเพราะว่าผมเคยทำแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าใส่คัตเตอร์เนี่ยมันจะดีหรือมันจะง่ายเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นบ่นี่ใกล้ๆหน้านี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่มือผมนี่ครับพี่น้อง ผมจะจีกถุงเข้าไปในลักษณะนี้ เห็นบ่ครับพี่น้องมือเฮาก็เน้นไว้จังซี่โน้มปากข้อขวดไว้จังซี่ครับพี่น้องหมุนรอบข้างนี่เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เส้นซิดครับพี่น้องอันนี้เฮ็ดออกแล้วครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ง่ายๆครับออกบ่ได้ครับเห็ดผมบอกนะครับพี่น้องเอ้ย ออกบ่ทุกก้อนแหละครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันเฮาเฮ็ดจังซี่น่ะ เห็นบ่ครับพี่น้อง จีกออกจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่เห็ดออกเบิดแล้วครับพี่น้องเป็นตุ่มเป็นตอจังซี่ครับพี่น้องข้างบนนี่คือการออกเบิดครับพี่น้องเมื่อผมบอกนะครับพี่น้องตีปากถุงออกจังซี่ครับพี่น้องเพราะว่าให้ลมเข้านะครับพี่น้องเนาะ ลมเข้าเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เห็ดก็สิออกได้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่จีกออกจังซี่ครับพี่น้อง รอบจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เพราะว่ามันยากๆเนี่ยเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่อันมีดเนาะครับเนาะคันเฮาใส่มีดแล้วมันก็สิง่ายเนาะครับเนาะง่ายต่อการฉีกเนาะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เป็นในลักษณะนี้ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง เห็นบ่นี่เป็นตุ่มเป็นตอครับพี่น้องเห็นบ่นี่นี่ อันนี้คือเห็ดออกเลยนะครับพี่น้องเห็นบ่นี่ เวลาผมเอาผ้ายางลงหรือว่าควบคุมอุณหภูมิแล้วเพิ่นจะออกเลยนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องยาวไปครับมือนี้ก็ดีอันนี้คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยเนาะครับพี่น้อง ที่นี่เขาก็เอาผ้ายางลงครับพี่น้องแล้วเปิดอากาศให้เพิ่นพร้อมเนาะครับเนาะให้เพิ่นได้รับเป็นดอกนะครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดจังซี่แล้วเห็ดก็จะออกดีนะครับพี่น้องเพราะว่าเห็ดขาวนี่เพิ่นจะชอบ อากาศร้อนเนาะครับพี่น้องเนาะย่างมาเบิ่งฟังนี่ไปนำกันครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมทำมาแล้วตีปากถุงฮอดพี้เลยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เห็ดเพิ่นออกเบิดแล้วได้ครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นผมเว้าครับพี่น้อง มึงดูนี่ ผมอยากถ่ายทำมาให้พี่น้องได้เบิ่งก็คืออยากให้พี่น้องได้มีรายได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีรายได้แล้วเฮาก็ดีใจเด้อครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมจะทำเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าหนึ่ง อยากให้ประสบการณ์แก่พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่อยากทำเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ เป็นแถวเรียงรายจังซี่ครับ ผมตีปากเรียบร้อยแล้ว ผมก็สิตัดปากถุง ตัดปากถุงเรียบร้อยแล้ว ผมก็สิเอาผ้ายางลง ฝั่งนี้ผมบ่ทันได้ เขาเรียกว่าตีปากถุงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้เบิ่งนะจักหน่อยครับพี่น้อง ฝั่งนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ผมบ่ทันได้ตีปากถุงเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้ออีกจักรอบครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ กล้องมันอาจจะไกลแน่เด้อครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ที่ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ได้ยากครับ จับจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ การทำก็บ่ได้ยากเด้อครับพี่น้องเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายที่เว้าให้ฟังก็คือผมบ่ได้เอามีดคัตเตอร์มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาได้มีดคัตเตอร์มามันก็ดีเด้อครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาจะการตัดเนาะครับเนาะ ตัดแบบนี้มันจะดี เห็นบ่ครับพี่น้อง ทำแบบนี้ครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอา คือผมเว้าให้ฟังเลยครับ เอาคัตเตอร์เนาะครับเนาะ เอาคัตเตอร์ตัด ตัดปากให้มันถุงออก ว่าง่ายๆก็คือเอาอยากให้ถุงออกจังซี่ครับพี่น้อง ตัดออกจังซี่ ผมบ่ได้เอา โอ้ย บ่ได้เอาของมาเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาคัตเตอร์มาให้พี่น้องได้เบิ่งมานำกันเด้อครับพี่น้อง พี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ผมจะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ คัตเตอร์ที่ผมเอามาแหละครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ตีออกจังซี่ครับพี่น้อง แล้วทีนี้เฮาก็จะตัดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่นี่ ผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับนี่ เอาปลายคัตเตอร์นี่ครับ กรีดออกจังซี่ครับพี่น้อง ดึงออกจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ดึงออกซื่อมันก็หลุดออกเลยครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ถกออกซื่อๆครับพี่น้อง เห็นบ่ ถกออกจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ตัดให้ขาดนะครับเนาะ ถ้าตัดบ่ขาดคือผมบางอย่างนี่มันก็จะปิกเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ดึงออกในลักษณะนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ ก็ง่ายๆนะครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ครับ นี่ตัดออกจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ เฮ็ดให้เบิ่งซ่าๆครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ อันนี้คือการขั้นตอนสุดท้ายของการเปิดหน้าก้อนเห็ดขาวเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ครับ ในลักษณะนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ จะเป็นในลักษณะนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นต้องการออกแล้ว ผมก็เลยตัดเลยครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ตัดในลักษณะนี้เนาะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือ ถ้าเฮาก็เอาผ้ายางลงเลยครับทีนี้ ผ้ายางในบริเวณข้าง รอบข้างรอบหยังเอาลงเลยครับ อบไว้เนาะครับพี่น้องเนาะ ประมาณวางมื้อสองมื้อเพิ่นก็ออกแล้วครับพี่น้อง อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่คือการเปิดหน้าเห็ดขาวนะครับเนาะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย บางฟาร์มเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดคือผมดอกครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผมเฮ็ดเป็นขั้นตอนให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ทำแบบนี้แหละครับพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นจังซี่ เห็นพี่น้องเห็นบ่นี่ ถ้าว่าเฮาเอาผ้ายางลงไปก่อนน่ะ อุณหภูมิมันจะร้อนเกินไปนะครับพี่น้อง เฮาจะหันใจยาก คือว่าเราอยากให้ทำงานแบบสะดวกเนาะครับพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องเอาตัดปากถุงออกซะก่อนครับ เพราะว่าผมเปิดหน้าไว้ให้ลมเข้าประมาณหว่าง 2 วันแหละครับ 3 วันแล้วเนาะครับ เปิดลมให้เข้าจังซี่ครับพี่น้อง ให้หน้าขาว ให้หน้าก้อนเห็ดเพิ่นขาวเนาะครับพี่น้องเนาะ มันจั่งออกได้ดีนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ โอ้นครับ มื้อนี้จะเฮ็ดให้มันแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นจะออกแล้วครับพี่น้อง เห็ดเพิ่นเริ่มออกแล้ว ผมก็อยากมาแนะนำให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าการทำการเกษตรนี่เขาทำกันแบบนี้เด้อครับพี่น้อง สำหรับคนที่อยากทำก้อนเห็ดเนาะครับพี่น้อง ผมก็อยากแนะนำได้เนาะ แนะนำในสิ่งดีๆ แก่พ่อแม่พี่น้อง เผื่อบางคนทำไปแล้วอาจจะมีรายได้ หรืออาจจะบ่มีก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนเนาะครับพี่น้องเนาะ ว่าเฮาดูแลก้อนเห็ดเฮาดีบ่ โรงเรือนดีบ่ สมบูรณ์บ่เนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ที่สำคัญก็คืออุณหภูมิโรงเรือนเห็ดเด้อครับพี่น้อง ที่สำคัญอีหลีครับ อุณหภูมิโรงเรือนเห็ดเฮาก็ต้องดูแลว่าเห็ดชนิดใดเขาชอบแบบใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าสำหรับเห็ดขอนขาวนี่เพิ่นชอบร้อนชื้นเนาะครับเนาะ เฮาก็เน้นความชื้นความร้อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็ปล่อยอากาศให้เข้าไปพร้อมเนาะครับพี่น้องเนาะ เพื่อว่าจะให้เพิ่นได้รับแสงแดดและอากาศได้ดีเนาะครับ แสงแดดก็มีครับ พอรำไรข้างบนครับ ผมใส่ผ้ายางขาวเด้อครับ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ นะครับเนาะ ขอบคุณครับ